โอเคสวัสดีตอน3 ทุ่มนะครับตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับก็วันนี้มีอีกหนึ่งเคสนะครับมาให้ดูว่าก่อนทำเป็นยังไงแล้วหลังทำเป็นยังไงแล้วมาจากไหน
มาจากเยอรมนีค่ะ
เยอรมันด้วยมาจากเยอรมันมาไกลเลยนะฮะมาเพื่อทำตาเลย
มา โดยเฉพาะเลยค่ะ
โดยเฉพาะเลยแล้วนี่คือรูปก่อนทำของพ
พี่นาค่ะ
ี่นานะฮะนี่คือรูปก่อนทำของพี่นาโหเดี๋ยวรบกวนพี่นาถือแป๊บหนึ่งฮะมีปัญหาอะไรครับเนี่ยถ้าดูจากรูปนี้
หนังตาคล้อย ไม่มีชั้นตา
ไม่มีชั้นตา
ใช่
ก็คือเป็นอย่างนี้มานะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อตั้งแต่เด็กก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แต่ทีนี้พออายุเยอะขึ้น หนังตามันเริ่มคล้อย
อื
ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ
ม ตัดสินใจมาทำ นะครับพี่นานี่คืออยู่เยอรมัน
ค่ะ อยู่เยอรมนีค่ะ
เนี่ยขอทักทายเป็นภาษาเยอรมันหน่อยได้ไหมฮะ
Guten Abend
แปลว่า
สวัสดีตอนเย็นค่ะ
อ๋อสวัสดีตอนเย็นนะฮะก็ ถ้าตอนนี้ที่เยอรมันนี่กี่โมงแล้วฮะเนี่ย
ต่างกัน5 ชั่วโมงของเราจะเร็วกว่าเขา5
5 ชั่วโมง
ชั่วโมง
อ๋องั้น
ตอนนี้บ้านเราประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหม
เขาก็ ครับเกือบ4 ทุ่ม
เกือบ4 ทุ่มที่โน่นก็ประมาณ
ก็ประมาณ 5-6 โมง
5-6 โมงค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม นะครับก็ระหว่างที่คุณผู้ชมนะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ พิมพ์กันมาได้ดูอยู่ที่ไหนนะครับใครอยู่ต่างประเทศก็ทักทายกันมาได้นะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่าหลังทำพี่นาเป็นยังไงโอ้โห พี่ ตายังเปลี่ยน
ต่างกันไหมคะต่างกันเยอะเลยเนาะ
ต่างเลยตาเปลี่ยนมาก พี่นาทำตาไปกี่วันแล้วครับ
16วันนี้วันที่16ค่ะ
16
ใช่พี่มาทำวันที่30กรกฎานะคะตอนประมาณ4
อ๋อ
ทุ่มนี่แหละค่ะที่พี่มา
คือพี่บินมาจากเยอรมันปุ๊บ
บินมาถึงเยอรมันปุ๊บก็มาเข้ามาคลินิกเลยค่ะ
มาทำเลย โอ้โห แล้วทำกับอาจารย์ชลธิศ
อาจารย์ชลธิศค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
พอใจมาก
พอใจมาก
พอใจมากคุ้มค่ากับที่จ่ายไปค่ะ
<laughs> คุ้มค่ากับที่จ่ายไป
ใช่
คือ
คือตัดสินใจไม่ผิดนะคะ
อืม
ตัดสินใจไม่ผิดว่าตอนแรกก็กังวลอยู่เพราะเราไม่เคยทำศัลยกรรมที่ไหนมาเลย
อ๋อนี่ครั้งแรกเลยที่ทำ
ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ครับ
แต่พอผลลัพธ์ออกมา
เป็นไงฮะ
พอใจมาก
พอใจมาก
พอใจมากค่ะ
อืม แล้วที่สำคัญคือแฟนมาส่ง
มาด้วยแล้วเขาก็
มาด้วย
ใช่
แฟนว่าไงบ้างฮะมิสเตอร์อะไรนะ
มิสเตอร์คาสเทน
คาสเทนนะมิสเตอร์คาสเทน
คาสเทน
I ask your wife before and after
Yes, okay.
อ๋อเดี๋ยวรบกวน พูดตรงนี้หน่อยได้ไหมใกล้ๆอ่ะใกล้ๆใกล้ๆ
อ่ะ
คุณคาสเทนอาจจะ shy นะ very shy ออกสื่อไม่ได้ให้พูดตรงนี้
ออกสื่อไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
Yeah, a little bit shy, yes.
เป็นไงบ้างฮะ
Yeah,
Before and after.
yes. She looks great, really great.
Yeah, man kann es sehen.
Bist du zufrieden? Are you happy?
Yes, I'm happy. I'm happy.
อื ม
She looks beautiful. Yeah.
Different?
Yes. You can see the difference before and after. Yeah. What should I say? I'm a German. My Thai wife and me, we live in Germany, and she searched a beauty clinic,
อื
one of the best beauty clinics in Thailand.
ม
And one day she told me that the Teerapon clinic is very good.
อืม
And yeah, this is the reason why we are here.
อ่านี่ต้องบอกนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย
<laughs>
คนต่างชาติเขาคิดว่าแบบเฮ้ยทำเสร็จมันใช้ชีวิตได้เลยไหมหรือพอดูรีวิวเนี่ยเขาคิดว่าอาจจะเป็น scam อย่างนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยอันนี้คือรีวิวจาก ตัวจริงที่มาทำจริงๆเลยค่ะ
ตัวจริง โอ้โห นะครับอ่ะพอแฟนบอกอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ก็ เขาบอกว่าเขาน่ะตัดสินใจไม่ผิดที่ เพราะว่าพี่เป็นคนเสิร์ชหาข้อมูล
อ๋อแล้วให้เขาดูด้วย
ใช่ก็เขาเป็นคนตัดสินใจพี่ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ไงก็คือคุยกันเรื่องทำศัลยกรรมนี่คือ
อื ม
ฝรั่งเขาจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
อ๋อเป็นเรื่องใหญ่เลย
ใช่ คือเขาไม่ค่อยจะใส่ให้ทำศัลยกรรมนะคือเขาจะยังไงล่ะถ้าแก่ก็แก่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ๋อ
จะถือมากๆเรื่องทำศัลยกรรมแต่พี่ก็คุยกับเขาพอเขาอนุญาตก็คือเขาก็บอกว่าให้ไปหาข้อมูลมา
อ
พี่ก็หาข้อมูลืทางอินเทอร์เน็ตว่าคลินิกไหนดีที่สุดคลินิกไหนเท่านี้พี่ก็ดูรีวิวเยอะนะจนได้สามคลินิกเนาะพี่ก็เอามาให้แฟนพี่ดูใช่แล้วแฟนพี่ก็ถามว่าแล้วคลินิกไหนมีประสบการณ์มีอะไรเยอะพี่ก็เลยบอกว่าที่นี่ที่ธีรพรคลินิกเพราะว่า
ม เอามาเทียบกัน อืม
อาจารย์ชลธิศมีประสบการณ์มาเยอะแล้วก็เป็น
อ๋อ
ถึงอาจารย์ใช่ไหม
อ๋อเป็นอาจารย์ของอาจารย์อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ พี่ก็อธิบายให้แฟนพี่ฟังอย่างนี้แล้วแฟนพี่ก็ชี้เลยว่าถ้างั้นก็ มาทำที่นี่
อืม
เพราะแฟนพี่กลัวมีปัญหาไงเราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเพราะ
อ๋อครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราไม่สามารถมาได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำออกมาแล้วแฟนพี่เห็นผลอย่างเงี้ยเขาบอกฉันพอใจ
อืม อืม อ๋อ very good เลย <laughs> ก็คือหลักๆเป็นแบบ
ใช่ใช่
ประสบการณ์เน้นที่ประสบการณ์
ใช่เน้นที่ประสบการณ์ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเขาเรียกว่าชั่วโมงบินเนาะและทำผ่านมากี่เคสแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เป็นยิ่งเป็นระดับอาจารย์
ฝรั่งเขาจะถือมากถ้าคุณหมอมีประสบการณ์สูงเนี่ยเขาจะเลือกเป็นอันดับต้นๆเขาจะถ้าเขาจ่ายแล้ว
อื ม
ต้องได้คุณภาพที่ สมกับที่เขาจ่ายนะฝรั่งเขาจะอย่างเงี้ยฝรั่งคนเยอรมันนะประเทศอื่นพี่ไม่รู้
อ๋อ ครับ ในประเทศอื่นไม่รู้
แต่คนเยอรมันจะอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม you trust more experience
We had no experience before.
No, no, no.
No? What?
Er hat gefragt über die du vertraust, wenn Doktor mir Erfahrung hat.
So, yes, a trust, not experience, trust. And yes, we trust the doctor very well. Did a good job. Yeah. Or what do you think about? Huh? Good job.
เนี่ย
แน่ <laughs> อืมนะ
He does very well. Yeah. She looks beautiful.
สำหรับพี่พอใจมาก
อื ม
She looks beautiful.
ผ ลลัพธ์ที่ได้
อืมครับโอ้โหนะฮะก็คือคำเดียวเลยแฟนบอกว่าสวยนะฮะ
สวย
นี่มีคุณทันชนกนะครับบอกว่าทำอะไรบ้าง
ทำตาอย่างเดียวค่ะไม่ได้ทำตาอย่างเดียวไม่ได้ทำค่ะ
ตาอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ทำ facelock ไม่ทำ
ไม่ได้ทำคือตาอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม ตาอย่างเดียวเลยนี่
ตาอย่างเดียวค่ะ
ก็นะครับคุณทันชนกนะครับก็ดูว่าของพี่นาเนี่ยทำตาไปแค่16วัน
16 วันค่ะ
นะฮะโอ้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนี่ ดูธรรมชาติมากเลยนะของพี่บวมไหมฮะเนี่ยวันแรก
วันแรกๆถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่รู้ว่าบวมต้องสังเกตนะต้องจ้องดีๆถึง
ๆต้องจ้องเลยคือต้องมาจ้องใกล้
ใช่ ใช่ถ้าแบบผ่านไปผ่านมาคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่าทำตามาอย่างนี้ค่ะ
ๆอ๋อ ครับแล้วนอกจากแฟนพี่คน
ใช่
รอบข้างอ่ะมีใครเห็นบ้างหรือยัง
ก็ มี ญาติพี่น้อง
อ๋อมีญาติพี่น้อง
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้สังเกตเขาไม่ได้ทักเลยนะ
อ้าวเหรอเขาไม่ทักเลย
ไม่ได้ทักไม่ได้ทักแต่พอวันจะกลับ มีคนเห็นไงบอกเอ๊ะดูตาดูโตขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกไปทำอะไรมากับตาเราก็บอกว่า ไปทำตาสองชั้นมา
อ๋อทำตาสองชั้นมา
ใช่
โอ้โหนะเดี๋ยวขอดูคอนทำหน่อยนะครับ
เนี่ยดูเลยค่ะดูเลยว่า
อ่า นี่
คล้อยตาหลบในเนี่ยค่ะ
โอ้มันตกเลยเนาะมันปิด
มันตกเลยเพราะว่าอายุเยอะแล้วไง
คือเมื่อก่อนก็ไม่ก็หลบในอย่างนี้
เมื่อ หลบในกว่านี้แต่ว่ามันไม่ได้คล้อยอย่างนี้ไงแต่มันหลบใน
อ๋อมันหลบใน
หลบในเลยแหละแบบ เหมือน เวลาฝรั่งเห็นฝรั่งเขาจะ ทักพี่ว่าพี่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
อ้าวเขารู้ทักอย่างนั้นเลย
ใช่
ทำไมฮะ
เขาบอกว่าเหมือนคนเพราะไม่มีชั้นตาไงใช่เขาก็คิดว่าประเทศใช่พี่ก็บอกไม่ใช่ฉันมาจากเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีชั้นตาเขาเลยทักแบบนั้น อื
พอคนทักเยอะเขาจะเข้ามันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องไปทำแล้ว
ม
<laughs> ฉันต้องไปทำแล้ว
อ๋อฉันต้องไปทำแล้วดูกี่ปีฮะเนี่ยพี่ที่ศึกษามา
อ่า 2 ปี
2 ปี
คุยกันเนี่ย2 ปีถึงจะอนุญาตใช่
อ๋อคือคุยกันเลย 2 ปีถึงจะอนุญาต
ใช่
เพราะว่าฝรั่งเขา
ถือมาก
ถือ ธรรมชาติก็พอแล้วก็สวยแล้วฉันรักเธอแบบธรรมชาติก็พอ
เรื่อง ใช่ ใช่ใช่แต่เราผู้หญิง
เราเป็นผู้หญิง
พอเห็น พอเห็นหนังตาคล้อยตอนแรกหลบในเฉยๆมันด้วยอายุยังไม่เยอะเราก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
พออายุเยอะขึ้น มันเหมือนถ่ายรูปออกมาแล้วเราไม่พอใจแล้วเรารู้สึกว่า
<laughs>
เฮ้ยหนังตามันตกมากๆฉันต้องไปทำแล้วก็เลยคุยเริ่มคุยเริ่มคุยเริ่มขอมาเรื่อยๆตอนแรกเขาก็ไม่ยอมหรอก
เออ อ๋อครับ อื
คุยคุยมาเรื่อยๆจนเขายอมมาแหละถึงได้หาข้อมูล
ม อืม
ว่าคลินิกใดไหนดี
คือคุยทุกวันเลยจนแฟนบอกว่าเออเออเอาเอาทำไปเถอะอย่างนี้เหรอ
เกือบจะเกือบ ใช่ ก็เลยอนุญาต
อ๋อก็เลยอนุญาตก็คือ
ใช่ เนี่ยดูเลยค่ะ
กว่ากว่าจะอนุญาตเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ามี ต้องบอกว่ามีคลินิกมาเทียบให้แฟนเทียบหลายที่
หลายที่
นะฮะ
หลายที่หลายโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลทั้งคลินิก
อือหือมีหมดเลยแต่สุดท้ายเลือกเพราะ
ให้แฟนดูใช่ เพราะประสบการณ์ของคุณหมอชลธิศค่ะ
โอ้โหแล้วพี่ดูรีวิวมาขนาดไหนเนี่ยถึงรู้ว่าอาจารย์มีประสบการณ์อะไรขนาดนั้น
รีวิว คำเดียวที่พี่พูดกับแฟนพี่คือคุณหมอเป็นอาจารย์
อ๋อ
แล้วเคยเป็น นายแพทย์ใช่ใช่ใช่คำนี้แฟนพี่เลย
นายก นายกสมาคม โอเคเลย
เลือกอันนี้เลยโอเคเลย
อือหือ
แล้วพี่บอกว่าคุณหมอเนี่ยมีหนังสือ
อ๋อมีหนังสือ
ใช่
คืออาจารย์เขียนหนังสือ
ใช่พี่เอาให้แฟนพี่ดูเลย
โอ้โหแล้วพี่ไปหาหนังสือมาจากไหนอะ
บอกว่า พี่ก็
พี่ไปเห็นมาจากไหน
ดูในอินเทอร์เน็ตไง
อ๋อดูในอินเทอร์เน็ต
ดูในอินเทอร์เน็ตใช่ก่อนพี่จะมาทำพี่ก็ต้องหาข้อมูลใช่ไหม
อ๋อนี่พร้อมเลยแบบมีนี่เธอถามอะไรฉันมีข้อมูลให้เธอหมด
เออ ผม ใช่ ฝรั่งคะเรามีข้อมูลให้เขา เขาถึงจะยอมรับไง
อ๋อถึงจะยอมรับ
ถ้าเราบอกว่าเนี่ยที่นี่ทำดีนะที่นี่ทำดีแต่ไม่มีข้อมูลให้เขาอย่างเงี้ย
อื ม
เขาก็ไม่เชื่อใจใช่
ไม่เชื่อ อันนี้เรามีงานวิจัยมีอะไรมาหมดเลยก็เลยเชื่อ
ใช่เรา พอเขาแย้งมาเราเนี่ยดูเธอดูนะเนี่ยคุณหมออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้เขาไปอย่างเงี้ยเขาก็โอเค
อ๋อโอเคเลย
ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
อืมก็ทำตาแค่16 วัน
16 วัน
นะกับหมอชลธิศเป็นไงบ้างพี่ผมอยากรู้ว่าสำหรับครั้งแรกคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยแต่
ไม่
มาทำตา
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
มือเบามาก
มือเบา
มือเบามากไม่ได้รู้สึกเลย
เหรอ
ใช่ตอนแรกพี่ก็กลัวพี่กลัวเพราะพี่ไม่เคยทำศัลยกรรมพี่กลัวมากก็กังวลน่ะแต่พอ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ครับ อืม
ขึ้นเขียง รู้สึกแบบได้ยินเสียงกรีดติ๊ดแต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
อืมไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ไม่
คือบางคนเนี่ยต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเอ๊ะมันจะเจ็บไหมมัน
โอ๊ย พี่ก็กลัวพี่ยิ่งเป็นคนขี้กลัว
กลัวไปหมด อืม
แต่พอขึ้นเขียงจริงๆนี่
ไม่เป็นไรเลย
ไม่ได้เป็นไรเลยไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เรากังวลน่ะ
โอ้ อ๋อนะครับอ่ะเดี๋ยว
หมอมือเบามาก
พี่คุยมานานพี่นั่งนั่งก่อนไหมฮะนั่งตรงนั้นอ่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวมานั่งคุยกันอีกนิดนึงนะฮะอ่ะมือเบามากแล้วเป็นยังไงฮะมัน
ต้อง
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเรา ตอนแรกพี่ก็กังวลนะเพราะพี่ดูในอินเทอร์เน็ตมาเยอะหลายคลินิกมาเยอะบางคนที่เขารีวิวตอนทำเสร็จใหม่มันจะเขียวหมดเลยใช่ไหมรอบตาตรงเนี้ยใช่แต่อันนี้
อ๋อมันเขียว อ๋อที่ดูมา
ไม่มีรอยช้ำไม่มีเลยนะ
อืม
มีแค่รอยบวมนิดๆถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่าทำตามา
อ๋อถ้าไม่เอาหน้ามาใกล้ๆมาจ้องนี่คือไม่รู้เลย
ใช่ใช่ถ้าเดินผ่านกันเฉยๆอย่างเงี้ยจะไม่รู้ว่าเราทำ
อ๋อ
ตาสองชั้นมาที่หลังจากทำวันแรกนะ
ครับ
ใช่
แล้วหลังทำไปเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตปกติไหมพี่
ปกติมากออกไปข้างนอกได้
ปกติเลย พี่ไปเที่ยวไหน
ก็พี่ก็ออกไปเดินข้างนอกไปใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปน่ะค่ะ
อ๋อ ปกติเลยคือบางคนเนี่ยบอกว่าทำตามาเนี่ยกลัวเรื่องฝุ่นกลัวเรื่องอะไรอย่างนี้
ปกติเลย อืมอืมอืมไม่ต้อง
ไม่ต้อง เออ
เช้ามาพี่ก็ตื่นมาก็ แค่ล้างหน้าวันแรกแค่ห้ามน้ำโดนแผลเท่านั้นเนาะพี่ก็แค่ใช้
อืม
อะไรนะไอตัวเช็ดหน้าเอาเพราะพี่ไม่
ครับ
ห้ามน้ำโดนแผลเนาะ
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นก็ไปกินข้าวข้างนอกไปเดินห้างใช้ชีวิตปกติทุกอย่างแค่นั้นแหละปกติ
อ่า อ๋อปกติเลย โอ้โหสุดยอดแล้วที่คลินิกดูแลพี่ยังไงบ้างฮะ
อุ้ย service ดีมากเนี่ยแฟนพี่ยังบอกว่าที่เยอรมันไม่มีนะอย่างนี้
<laughs> service ดีมาก อ๋อที่เยอรมันไม่มีอย่างนี้
ไม่มี
อ้าวแล้วที่นู่นเป็นยังไงฮะเวลาทำ
ไม่มี ไม่มีก็คือถ้าเสร็จก็คือเสร็จเลย
อ๋อเสร็จปุ๊บแล้วก็คุณก็ออกไปเลย
ใช่ไม่มีนะต้องมาล้างแผลที่คลินิกต้องไอมีบริการไปรับไปส่งมาล้างแผลอย่างนี้ไม่มีนะที่นู่นน่ะ
อ๋อ Amazing เลย
ใช่พอเขามาเจออย่างนี้อุ้ยเขายังบอก มีแต่ประเทศไทยที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าก็ถามพี่นะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> พี่ก็บอกฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่ามาที่ธีรพรเนี่ยมีดูแลแผลให้แถมมีรถรับส่งให้อีกต่างหาก
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วพี่พักแถวไหนฮะสำหรับคนต่างประเทศมา
พี่มาพักที่โรงแรมใกล้ๆนี่ค่ะไม่ไกลมากพี่ก็หาข้อมูลมาแล้วว่าโรงแรมไหนใกล้คลินิกมากสุดพี่ก็มาพักนี่นะ
อ๋อพี่พักตรงข้ามไอคอนมาฮะ
อ่า
หรือว่า
ไม่ ซอยเจริญนคร17นี่ค่ะ
อ๋อ17ไอบิดใช่ไหมฮะอ๋อตรงนั้นก็หากินของกินเยอะเนาะตรงนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ของกิน ทั้งถนนค่ะ
ทางถนนเลยนะนี่ก็ใครที่มาจากต่างประเทศนะครับบางทีเนาะกังวลว่าเอ๊ะโรงแรมเนี่ยจะหาของกินง่ายไหมบอกเลยว่าง่าย
โอ้ย ในโรงแรมก็มี
นั่นในโรงแรมก็มี
ร้านอาหารแถมในถนนทั้งเส้นเลยทั้งปากซอยหน้าปากซอยมีหาของกินได้ง่ายมาก
อืม
มีทั้ง ร้านอาหารสำหรับ international เนาะของคนต่างชาติกินได้ด้วยอย่างเงี้ยเออแล้วมีของคนไทย
อ๋อ ก็ รสชาติฝรั่ง
ใช่มีครบ
ใช่ไหมฮะ อืมมีครบเลย
ไม่ต้องกังวลเรื่องหาของกินที่ไม่ต้องกังวลเลย
นะ โอ้โหนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่นาจะกลับเยอรมันวันศุกร์นี้แล้ว
วันศุกร์นี้ค่ะวันนี้ก็คือเข้ามาให้คุณหมอติดตามผลเป็นวันสุดท้ายนะคะแล้วก็กลับเยอรมันวันศุกร์นี้ค่ะ
อืม อืม แล้วคุณ ครับคุณหมอก็บอกแผลดีโอเคไม่มีอะไร
โอเคก็แค่วันนี้คุณหมอบอกว่าจะให้ยา ทา
ทา
แก้แผลเป็นแค่นั้นแหละใช่
แก้แผลเป็น นะครับอ่ะอีกทีฮะก่อนปล่อยพี่นากลับขอเทียบรูปอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะว่า
ได้ได้ค่ะรูปตา
ให้คุณผู้ชมดูความเปลี่ยนแปลง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ฮะ โอ้โห แค่16 วันเอง
16 วันค่ะ
ชั้นตาสวยมาก
16 วัน
แต่งหน้าง่ายขึ้นไหมพี่ได้ลองแต่งหรือยัง
ตาพี่เป็นคนไม่ชอบแต่งตาอยู่แล้วไงก็บอกคุณหมอตั้งแต่แรกว่าแล้วว่า
อ๋อไม่ชอบแต่ง
นี่เป็นคนไม่ชอบแต่งตาก็คืออยากให้ได้ชั้นตาแบบชัดเจนหน่อยให้ตาหวานขึ้นหน่อยคุณหมอก็จัดให้เลย
อ๋อจัดให้เลยเว้ยแต่เอาจริงนี่เขาจะไปทักพี่บอกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้แล้วนะ อะไรนะอยู่
อาหมวย
เอออาหมวยอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะนี่ตาสวยมากเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับให้คุณผู้ชมดูด้านข้าง โอ้โห นะครับโอเคก็วันนี้ขอบคุณพี่นามากเดี๋ยวไว้คราวหน้ากลับมาไทยก็แวะมาคุยกันอีก
<laughs> ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
จะ เหมือนจะทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง
มี plan
<laughs> มีแผน
แต่ยังไม่บอก
แต่ต้องไปเตรียมก่อน
ใช่ต้องไปเตรียมก่อนค่ะ
หา หนังสืออาจารย์ก่อน
ใช่ใช่
<laughs> นี่รู้เลยว่าจะทำอะไรนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณพี่นามากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสัวัสดีค่ะ
คร บ สวัสดีครับ